จะมา แนะนำวิธีการเอาไฟล์ลงแฟลชไดรฟ์นะครับผมแฟลชไดรฟ์เนี่ยอย่างน้อยนะครับก็ควรจะเป็น 8 หรือ 16 กิกขึ้นไปนะครับผม อันนี้จะเป็นการลงแอปนะครับในการลงแอปที่ รถตัวรถ BYD เนาะก็อันดับแรกครับเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปครับผม ชึบ ถ้าใครมีระบบปฏิบัติการ Windows ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ format flash drive เป็น FAT32 นะครับผมนี่ flash drive ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ทำการ format มันก่อน เพื่อให้ตัวรถอ่านได้นะครับก็สำหรับใครที่ใช้ Windows ก็ format ได้เลยเลือก FAT32 นะครับพอดีผมใช้ MacBook นะครับ ก็เข้าไปที่ Disk Utility นะครับนี่ แล้วก็ Win Setup นะครับนี่ก็จะเป็น ตัว flash drive นะครับก็ กด ติ๊กตรงนี้นะครับอันที่2นะครับแล้วกดลบครับ มันจะเขียนว่าวงเล็บ FAT32 ไม่ต้องไปตั้งอะไรครับ ชื่อก็อาจจะเปลี่ยนนิดนึงเราจะได้รู้ว่ามันทำได้แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับกดลบ พอลบปุ๊บไดมันจะถูกเด้งออก นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ง่ายมากนะครับวิธีทำ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอาไฟล์ที่ผม ส่งลิงก์ให้นะครับนี่ ตั้งชื่อนะครับตามนี้เลยนะ third party app นะครับเว้นวรรค66นะ third เว้นวรรค party เว้นวรรคแล้วก็ app นะครับมีตัว s ด้วยแล้วก็เว้นวรรค66นะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะครับจะมีอันนี้จะเป็นอะไรบ้างนะครับที่ควรจะลงนะ ตัวที่1นะครับจะเป็นแอป MX Player นะครับเอาไว้เวลาเรา ดู คลิปวิดีโอใน YouTube หรือเราอาจจะไปดูหนังใน YouTube ไม่ใช่ใน YouTube ดู หนังในเว็บต่างๆนะครับ ก็ใช้ตัวนี้มันจะเป็นตัวเล่นนะครับมันจะสามารถทำให้ตัวนี้มันเล่นได้แล้วก็มีแอป Manager นะครับก็ เอาไว้จัดการต่างๆนะครับในตัวพวกเกี่ยวกับตัวรถนะครับแล้วก็อันนี้ Auto Start นะครับ Auto Start แล้วก็มี FWIPTV เอาไว้ดูทีวีนะครับ แบบ เรียลไทม์นะครับ แล้วก็ Huawei Market นะครับก็เอาไว้โหลดแอปต่างๆที่ เอาไว้ในกรณีที่เราอยากโหลดแอปเพิ่มใน Market นะครับแล้วก็มันจะช่วยในส่วนของการ เกี่ยวกับการที่รถเรามันไม่มีGMS นะครับ แล้วก็ Microsoft Edge นะครับ Netflix Package Install Unlock อันนี้ต้องลงนะครับ เพื่อมันจะเป็นการข้ามนะครับ ตัวรถเพื่อให้รถมันลงแอปได้นะครับ Revenge นะครับ เอาไว้โหลดแอปพวก YouTube สำหรับคนที่ไม่อยากใช้ YouTube ใน G-Box ตัวนี้มันจะมี Revenge YouTube นะครับ ก็เอาไว้ดูได้นะครับ แล้วก็ Rotation Control นะครับ เอาไว้เวลาเราเขาเรียกว่าอะไรอะ รถหน้าจอเราอะเวลาเราเข้าแอปบางแอปอะหน้าจอมันจะพลิกอัตโนมัติ ตัวนี้จะเป็นการล็อกนะไม่ให้ตัวรถนะครับ มันพลิกหน้าจออัตโนมัตินะครับ แล้วก็ Wireless ADB Switch นะครับ ก็เอาไว้ในการควบคุมพวกต่างๆ เวลาเราลงพวก Launcher พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลงไว้ครับ ไม่ได้มีผลกับตัวรถนะครับ แล้วก็ Export File Management เนี่ย เอาไว้เวลาเราเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วเราไปดูไฟล์ในแฟลชไดรฟ์สามารถแชร์ไฟล์ได้ สามารถเขาเรียกอะไรครับ เอาไว้เปลี่ยนชื่อไฟล์อะไรเงี้ยในผ่านตัวรถได้เลยนะครับ ก็คลิกลากลงมาเลยนะครับ มันก็จะทำการ Copy นะครับ หลังจาก Copy ไฟล์นี้เสร็จแล้ว ก็เอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยไปเสียบกับตัวรถ อย่าลืมแอปหนึ่ง Micro G นะครับ ต้องลง Micro G ด้วย มันจะเป็นไฟล์เอาไว้ในการเขาเรียกสำหรับรถที่ไม่มี Google Play นะครับผมก็เอาไว้ในการที่เขาเรียกว่ามันจะเข้าถึง Account พวกการให้บริการต่างๆของ Google ได้นะครับMicro G นะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ไปให้ในไฟล์เลยนะครับ เวลาลงก็ลงไปด้วย เดี๋ยวผมอัปเดตเข้าไปให้นะครับ Micro G โอเค ก็พอได้แล้วก็เอาไปเสียบที่ตัวรถได้เลยนะครับ
เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่ด้านล่างของตัวรถนะครับลำบากนิดนึงปั๊บขออนุญาตปิดไฟนะครับ เมื่อเสียบเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งมาแบบนี้เลยนะครับ มันจะเด้งอัตโนมัติเลยนะ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ B Y D ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวเลข 6125 แล้วก็ F ตัวใหญ่นะครับ BYD ตัวใหญ่ 6125 แล้วก็ F ตัวใหญ่นะครับ กดตกลงครับ เมื่อกดตกลงเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลงแอปนะครับ Microsoft Edge นะครับ และนะครับสำคัญนะครับ ให้ลงตัวที่ชื่อว่านะครับ Package Installer ด้วยนะครับ 2 ตัวนี้ แล้วกดติดตั้งครับนะ อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ พอติดตั้งสำเร็จนะครับ ให้เราเข้านะครับไปที่หน้าปกตินะครับ หลังจากนั้นเราจะไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์ในการติดตั้งแอปพลิเคชันเลยนะ นี่พอลงเสร็จมันจะมี Edge นะครับ เดี๋ยวก่อนเข้านะ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้กดผิด ก่อนเข้านะครับ ให้กดค้างไว้ก่อน แล้วกดข้อมูลนะครับ แล้วก็สิทธิ์การเข้าถึงนะครับ เปิดทุกสิทธิ์นะครับ เปิดทุกสิทธิ์ SMS ก็เปิดนะครับ เปิดได้เลย แต่ว่าผมปิดไว้เฉยนะครับ เพราะว่าบางทีกลัวแบบมันไปสมัครเน็ตสมัครอะไรโดยอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วเลื่อนมานะครับ แล้วก็ออกครับ แล้วก็เข้าไปที่ Edge นะครับปึ๊บ แล้วก็เข้าไปที่ Gbox นะครับ พิมพ์เลยครับ GBOX Gbox Lab นะครับ ก็มันหาจาก Google นะครับ อันนี้พอดีผมมันมีอันนี้อยู่นะ gboxlab.com นะ พิมพ์แค่ gboxlab.com นะครับ แบบนี้กด go มันจะมาหน้าแรกนะครับ ให้เลือกแอปนะครับ ตรงนี้ App Available นะครับ App Availability นะครับปึ๊บ แล้วก็เลื่อนหานะครับ ลงตรงนี้ Google ตรงนี้ก่อนนะครับ ดาวน์โหลด 177 เมกนะครับ ก็ดาวน์โหลดไป กดเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ เราเลือกตรงแอปที่ชื่อว่า YouTube นะครับ ดาวน์โหลด 140 นานนะครับ เน็ตผมช้า แต่ก็เราก็ดูข้อดีคือมันสามารถดาวน์โหลดได้ถ้าแอปในเบราว์เซอร์เนี่ยมันจะไม่สามารถดาวน์โหลดอะไรที่เกี่ยวกับตัวรถได้เลยนะครับ ก็โหลดไปก่อน พอโหลดเสร็จนะครับ ก็ติดตั้ง Google ก่อนนะครับ กดตกลง เห็นไหมครับ มันติดตั้งได้เลยนะครับ แต่การติดตั้งแอปเนี่ยต้องเป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะครับ ติดมั่วซั่วไม่แนะนำนะครับ กด YouTube แล้วก็ติดตั้งครับ อย่าเพิ่งกดเปิดนะ ติดตั้งแล้วอย่าเพิ่งกดเปิดนะครับ ทุกครั้งนะที่เราลงแอปนะครับ อย่าเพิ่งกดเปิด กดเสร็จนะครับ ไปหน้าปกติของตัวรถนะครับ แอปมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ กดค้างครับ ข้อมูลครับ สิทธิ์การเข้าถึงครับ โอเค เปิดอยู่แล้วนะครับ ปฏิทินอะไรก็เปิดไปเลยนะครับ X ออกครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ถ้ามีตรงนี้ให้เปิดนะครับ บางแอปก็ไม่มีนะ ต้องเปิดนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ข้อมูล เลื่อนลงมา นี่ครับ สิทธิการเข้าถึง ก็เปิดอยู่แล้วนะครับ ก็เข้ามาเช็คก่อนนะครับ เข้าแอปปุ๊บ มันจะเตือนนะครับ เราก็ปล่อยไปเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรมันครับ มันก็จะเด้งเข้าไป YouTube ให้อัตโนมัติ เพียงเท่านี้ครับทำไมผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น อันนี้มันจะโหลดนานนิดนึงนะครับ เข้าครั้งแรกนะครับ มันจะเด้งออกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าพอเข้าครั้งต่อไปมันก็จะใช้ได้นะครับ นี่เห็นไหมใช้ได้แล้วนะครับ ก็ ใครที่ทำไม่ได้นะครับ ใครที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็แนะเข้ามาแนะนำได้ ให้ผมแนะนำได้นะครับ ผมว่างวันอาทิตย์ แล้วก็ว่างตอนเย็นนะครับ อันแอป Google ตัวนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ผมเอาไว้ในการที่เวลาเรากดค้นหานะครับ มันสามารถค้นหาด้วยเสียงได้ นี่ ก็สามารถค้นหาด้วยเสียงนะครับ ถ้าไม่ลง Google ตัวนี้มันจะค้นหาด้วยเสียงไม่ได้นะครับ ส่วนแอปตัวนี้ก็ Doodoo Launcher ครับ สามารถโหลดมาลงได้โดยเข้าที่นี่ครับ Edge นะครับ แล้วก็เข้าเว็บ Doodoo เลยนะครับ นี่ X ออกปึ๊บ พิมพ์ Doodoo นะครับ ชึบ Doodoo Lucky นะ แต่วิธีลงเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับผม ใครที่สนใจก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับผม ตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ